ส่องโปรแกรม วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในศึกเอเชียนเกมบวกช่องถ่ายทอดสด การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ณ เมืองหางโจวประเทศจีนที่รับหน้าเสื่อเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันช่วงระหว่างวันที่ 30 กันยายน 7 ตุลาคม 2566 โดยทัพนักตบลูกยางสาวไทย ที่เก็บชัยรวดทั้งสองเกมในรอบแรกได้สิทธิ์ผ่านเข้าสู่รอบ 2 ไปอยู่ในกลุ่ม F ร่วมกับญี่ปุ่น ไต้หวันและคาซัคสถาน ซึ่งในรอบ 2 มีกติกาคือทีมที่เจอกันมาในรอบแรกจะไม่ต้องลงแข่งขันกันแต่ให้ยึดผลการแข่งขันจากรอบแรกที่เจอกันมาคัดเอาอันดับที่ 1 และ 2 ของทั้งสองกลุ่มผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศ โปรแกรมการแข่งขันของทีมวอลเลย์บอลไทยมีดังนี้ วันพุธที่ 4 ตุลาคม 2566 สนามเต๋อชิงสปอร์ตเซ็นเตอร์ 13:30 น.ไทยพบคาซัคสถาน PPTV HD AIS Play วันพฤหัสบดีที่ 5 ตุลาคม 2566 สนามเต๋อชิงสปอร์ตเซ็นเตอร์ 18 นาฬิกา ญี่ปุ่นพบไทย PPTV HD AIS Play